สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด พืชเศรษฐกิจที่เราจะนำเสนอเป็นสาระความรู้ความเข้าใจในคลิปนี้ก็เป็นในส่วนของมังคุด ประเด็นของมังคุดนั้นก็มีคำถามที่ค่อนข้างจะมากมายนะครับในการที่เราได้จัดทำเป็นคลิปบรรยายความรู้ อาจจะเป็นในส่วนของเรื่องมังคุดมันออกผลผลิตปีเว้นปีจริงหรือไม่คำตอบคือคงไม่ใช่ครับ แต่ท่านก็จะถามต่อไปว่าอ้าวแล้วทำไม ทุกปีเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยปีนี้ดกปีต่อมาก็จะมีผลผลิตน้อยหรืออาจจะไม่ได้ผลผลิต ทั้งนี้ก็เนื่องจากในเรื่องของเอ่อการศึกษาเรียนรู้เราทำความเข้าใจเราก็จะตอบได้เลยนะครับว่าในส่วนของพฤติกรรมในการเจริญเติบโตของมังคุดนั้นเขามีลักษณะที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากไม้ผลอื่นๆซึ่ง ผมก็จะนำมาเป็นคลิปคำตอบให้ต่อไปแต่สำหรับในคลิปนี้ ประเด็นที่เรากำลังอยากจะให้ท่านเห็นภาพนั่นก็คือเรื่องของการทำมังคุด ให้ประสบความสำเร็จ เราจะต้องมีมังคุดเก็บเกี่ยวทุกปี และในแต่ละปีนั้นเราก็จะต้องมีมังคุดที่จะทยอยเก็บเกี่ยวทุกเดือนตามฤดูกาลผลิต ในส่วนของบางท่านนั้นอาจจะมองว่ามังคุด มันก็จะต้องออกมาเป็นรุ่นหนึ่ง แล้วก็ดก มีปริมาณมาก พอถึงช่วงตรงวะจงนั้นเราก็จะเจอปัญหาเรื่องของแรงงานการเก็บเกี่ยวแรงงานไม่ทัน เพราะฉะนั้นในส่วนของสิ่งที่ผมกำลังให้ท่านเห็นภาพในเบื้องต้นก็คือการบริหารจัดการโครงสร้างสวนที่จะทำให้มังคุดนั้นมีผลผลิตทุกปีและมีผลผลิตเก็บเกี่ยวทุกเดือน มันก็จะต้องมีลักษณะสวนที่โปร่ง อากาศถ่ายเทนะครับมีสภาพใบที่สมบูรณ์ที่สำคัญคือเขาสามารถที่จะได้รับปริมาณแสงแดดอย่างต่อเนื่อง นี่คือพฤติกรรมในส่วนของสิ่งที่เราจะต้องปรับโครงสร้างสวนแต่ว่าในส่วนต่อมาในลักษณะของการที่จะทำมังคุดคุณภาพนั้น เราก็ทราบนะครับว่ามังคุดนั้นเขาจะมีการออกดอก ในแต่ละ ปีนั้นมันก็จะแยกเป็นมังคุดภายใน ทรงพุ่มมังคุดภายนอกทรงพุ่มแต่ทั้งหมดจะออกจากใบแก่ และก็ต้องเป็นใบแก่ที่มีคุณภาพก็จะได้ดอกใหญ่เมื่อได้ดอกใหญ่ก็จะเป็นผลโต ผลโตก็จะมีน้ำหนักมาก ดังนั้นในส่วนของสิ่งที่เรากำลังให้ท่านเห็นภาพนั้นก็คงเป็นเรื่องที่อยากจะให้มองว่า ถ้าเราจะทำให้มังคุด มีผลผลิตในส่วนของ ทุกปี เราก็ต้องทำใบให้สมบูรณ์ และในส่วนของการที่จะทำให้มีผลผลิตเก็บเกี่ยวทุกเดือน เราก็จะต้องทำให้มังคุดออกดอกต่อเนื่อง อย่างกรณีในภาพนี่คือแปลงพัฒนาระบบการผลิตมังคุดของบริษัทเจียไต เราจะเห็นนะครับว่ามีมังคุดรุ่นใหญ่รุ่นที่หนึ่งออกในเดือนพฤศจิกาปลายธันวา มีมังคุดรุ่นสองออกดอกในเดือนธันวาคม มกราคม และก็มังคุดรุ่นสามออกดอกในเดือนกุมภาพันธ์ เท่ากับว่ามังคุดนั้นออกดอกสามเดือน ต่อเนื่อง ก็จะทำให้มังคุดมีเวลาในการเก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งสามเดือน บางครั้งเราอาจจะเห็นผลผลิตรุ่นแรกนะครับอยู่ในต้นเดือนธันวารุ่นสุดท้าย กำลังดอกบานอยู่ในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนมีนาคม ในลักษณะของผลผลิตนั้น เราก็ต้องเห็นได้ว่ามีมังคุดนอกทรงพุ่มและมังคุดภายในทรงพุ่ม ฉะนั้น ในส่วนของสิ่งที่ผมเองนั้นอยากจะนำเรียนก็คือ กรณีในเรื่องของกระบวนการจัดการ ที่จะทำให้มังคุดมีผลผลิตต่อเนื่อง เราก็เอาภาพในอดีตซึ่งเป็นงานวิจัยของเรามาแสดงให้เห็นนะครับว่าเราจะมีผลผลิตเก็บเกี่ยวตลอดทุกวันต่อเนื่องแล้วก็ทุกเดือนในช่วงฤดูการผลิต เรามาดูครับ ในส่วนของปีนี้ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ว่าเนื่องจากในส่วนของปีการผลิตของแปลงพัฒนาระบบการผลิตของมังคุดตัวนี้เนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมาผลผลิตดกมาก มีปริมาณถึง สามสิบ ตันเศษ จากมังคุด สองร้อยเจ็ดสิบ ต้น เพราะฉะนั้นในปีการผลิตนี้เนี่ยมังคุดจะต้องน้อยมากแต่ในทางกลับกันเราก็ประเมินแล้วว่าปริมาณผลผลิตมังคุดปีนี้เราปรับโครงสร้างทั้งหมดตามหลักการคือทำต้นให้สมบูรณ์นะครับ สร้างใบใหม่ ต้นที่เป็นใบแก่ที่สมบูรณ์ก็จะ นำไปสู่การชักนำให้ออกดอกเท่ากับว่าเรามีมังคุดออกดอกถึงสามรุ่นใหญ่ๆก็คือพฤศจิกาธันวารุ่นที่หนึ่งครับเดือนมกรารุ่นที่สองเดือนกุมภาพันธ์รุ่นที่สาม เราลองมาดูครับว่าผลการเก็บเกี่ยวที่จะแสดงเห็นว่าหลักการการทำมังคุดให้ประสบความสำเร็จเรามีผลผลิตเก็บเกี่ยวในเดือนมีนาคม ในช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่าน ที่เราเห็นในภาพนี้อันนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองทับหกสิบสอง เราจะเห็นนะครับว่า เดือนมีนาคม เรามีผลผลิตเก็บเกี่ยว เดือนเมษายนเราก็จะมีผลผลิตเก็บเกี่ยวอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่ากิโล มาเดือนพฤษภาคมก็จะมีอีกประมาณ ห้าพัน กว่ากิโลกรัม ในส่วนของเดือนมิถุนายนก็อีก หนึ่งพัน กิโลกรัมเศษ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ท่านได้เห็นภาพว่า มังคุดออกดอกรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองและก็รุ่นที่สามอันนี้จะเป็นหางรุ่นที่สี่ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีแรงงานเก็บเกี่ยวอยู่ในระดับปกติ เราสามารถที่จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ก็คือ เราจะเก็บเกี่ยวได้ทันเวลามังคุดดำก็จะไม่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าบางท่านอาจจะมองว่าสถานการณ์ราคามันมีขึ้นมีลง แต่เมื่อหาค่าเฉลี่ยแล้วเราก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถ้าเรามาดูผลผลิตอย่างกรณีในเดือนมีนาคม ที่ผ่านมา ในแปลงนี้ก็จะเก็บเกี่ยวอยู่ในทุกวันนะครับในช่วงปลายเดือนอาจจะวันหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยกิโล มาถึงช่วงเดือนเมษายนขณะนี้ก็เริ่มที่จะเก็บเกี่ยวมากขึ้น เราก็จะเก็บเกี่ยวอยู่ในระดับ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัม ต่อวันอาจจะเป็นวันเว้นวัน พอเดือนพฤษภาคมเราก็จะมีผลผลิตเก็บเกี่ยวอีกไปจนถึงต้นเดือนมิถุนายนเพราะฉะนั้น ในกรณีของการเก็บเกี่ยว เราได้ประโยชน์จากการเก็บเกี่ยวที่ได้ทัน และก็จะเป็นผลผลิตมังคุดที่มีคุณภาพ ปัญหามังคุดดำก็จะไม่เกิดขึ้น ในด้านของราคานั้นเราคงต้องให้เป็นไปตามกลไกการตลาดแต่เราจะเห็นนะครับว่าเรามีมังคุดทุกรุ่นที่แพงคือเดือนมีนาเมษาคือทุกปีเนี่ยเดือนพฤษภาอาจจะราคาอ่อนตัวลงแต่สำหรับปีการผลิตนี้เดือนพฤษภาคมมังคุดวันนี้อยู่ที่ ปัดดำ ก็อยู่ที่ประมาณเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ราคาที่ดีอยู่ พอไปถึงเดือนพฤษภาปลายเข้ามิถุนาอันนี้รุ่นธรรมชาติชุดใหญ่จะเริ่มออก แต่ในแปลงที่เราทำการเก็บเกี่ยวก็เก็บมาเป็นรุ่นใหญ่ก็จะเริ่มน้อยลง เพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะสรุปในท้ายคลิปนี้ว่าการทำมังคุด เราจะต้องทำให้มังคุด ออกดอกทุกปี และการออกดอก จะต้องออกแบบ กระบวนการจัดการคือมีการออกดอกถึงสามรุ่น เราจะมีระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวมังคุดอย่างเต็ม กรอบคืออย่างน้อยสามเดือน เราก็จะได้ทั้งปริมาณได้ทั้งคุณภาพปัญหาความเสียหายอันจะเกิดขึ้นก็น้อยลงส่วนพี่น้องเกษตรกรที่สนใจ และถามว่าอ่ะแล้วเราจะต้องจัดการอย่างไร เดี๋ยวเรามีคำตอบในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ก็ขอสรุปแค่ประเด็นในโครงสร้างหลักว่าการทำมังคุดให้ประสบความสำเร็จ เราก็จะต้องทำมังคุดให้ออกดอกได้ ทุกปี ออกดอก สม่ำเสมอ ไม่มะดกเกินไปไม่น้อยเกินไป และ ในส่วนผลผลิตเราก็จะต้องมีผลผลิตเก็บเกี่ยวทุกเดือนตามฤดูการผลิตของเขานั่นเองครับ สวัสดีครับ